ไม่ดิ คือ ฝั่งนู้นเขาแบน ไม่รู้ฝั่งนู้น แบนลูก น่าเล่นไงเพื่อนเพื่อนนึกออกไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีครับคลิปนี้กลับมาพบผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อัลเลนกันดีกว่านะครับอัลเลนชนกับใคร ตอนนี้ชนกับทาชิ ใช่ ตอนแรกตอนนี้จริงๆผมจะเล่นเจ้าวูคองเล่นลิงแต่ ไม่ดิคือจะเล่นวูคองใช่ เพราะฝั่งนู้นเขาแบน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ไม่รู้ฝั่งนู้นเขานึกไงแบนโอเมนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กลับไปกันบ้านก่อน
พอแบนโอเมนปุ๊บลิงมันก็น่าเล่นไงเพื่อนๆในเลนเพื่อนๆนึกออกไหม
อยู่ด้วยกันก่อน
ตาเบิร์ด ตีมเรียบร้อย execute ไปเลยครับ ฝั่งนู้นเขาแบนโอเมนไงเพื่อนๆผมก็เลยอยากจะเล่นลิงนะแต่
เจ๋งแจ๋ว
ไอ้3ตัวแรกอ่ะเขาเลือกมา เอาไม่ได้ดูป่าเลยกู เดี๋ยวบัตเตอร์ไฟเดี๋ยวค่อยไปช่วย
รวมตัว
สักวันหนึ่ง
คือตอนแรกอ่ะ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
รวมตัว
เขาเลือกโตโร่มาอย่างเงี้ย โอ้โหโอ้โห
ฮ่า
เอ็กคิวไปเลย คือตอนแรกเขาเลือกโตโร่ ทาชิแล้วก็เซฟิส ผมมองว่าไอลิงเซตคิร้อยผมมันน่าจะไม่ work
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เอากันในป้อมเลยเหรอวะ บัตเตอร์ไฟนายต้องไปปิดทาชิแล้ว
โหดเกิน
Dragon and Slayer have appeared.
ไปไหนแล้ววะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> ซิปบอกอย่างวะ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้น ดัดขี้ก่อน
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ดัดขี้เสร็จปุ๊บผมต้องออกตัดเลือดนะ เพราะตอนนี้มีทาชิ ใส่เลยใส่เลยใส่เลยตัวเราไม่แพ้ตัวเราไม่แพ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์แล้วก็ไปเคลียร์แล้วก็ไป
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ป่ามันอยู่นี่ ว้าวจุกูจุกู
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ดีกันดีกันเน็ตปริงอ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
บุกทะลวง
ใส่ไปเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
XQ ไปเลย
ขอโทษด้วย
โอ้โหนี่เรา4คิวแล้วเหรอเนี่ย ผมก็เลยหยิบเจ้า Allain เนาะมาแก้ไอ้สามตัวที่เขา draft มาเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าตัวเรามันชนะหมดเลยจะเป็นโทโร่เป็นทาชิหรือไอเซฟิตเนี่ยนะ ส่วนพวก carry กับ mage มัน อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ได้นะ
ดาบของฉัน
แต่จริงๆเราก็ต้องเข้าไปล้วง
มันเปล่งประกาย
carry แหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ตัวเรามันชนะตอนนี้ตัวเราชนะมันเลยเล่นง่ายนะ ก็เราไอ้เรื่องดูดเลือดเรามันดูดแรงไม่แพ้ใครอยู่แล้วอะ Allain เนาะก็เลยหยิบ Allain มาแก้ไอ้สามพิกบนเลยเนี่ยไอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โทโร่ทาชิแล้วก็ไอ้เซฟิตเนี่ย แต่ผมต้องออกตัดเลือดด้วย
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
งั้นใน fight เพื่อนๆอาจจะเล่นยากเพราะถ้าทาชิมันได้ฟันได้ตี เซฟิตก็ดูดเลือด แต่น่าจะแรงไม่เท่าทาชิเนาะ
ต้องการกำลังเสริม
ฆ่าไป4 แวว
อดีตเป็นเพียงความฝัน
สโลโอ้โหไม่ถึง
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เนี่ยเลือดเขาก็เด้งอยู่นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นั่นเนาะอติออกแล้วเว้ย อ้าว ก็ยังปาดโดนกูอีก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นายอติออกไปแล้ว นายอติออกไปแล้ว
ประหลาดใจละสิ
Ultimate.
ถ้าเราเล่นได้เรากดได้เราต้องกดนะเพื่อนๆยังไง เงินนำความได้เปรียบมันก็สูงเนาะอาจจะทำให้ตัวเหลยๆอย่างเราจบได้ไวด้วย น่าจะได้ป้อมนะ ข้างล่างก็เล่นได้ข้างบนก็เล่นได้ เอา
Executed. Your team has destroyed a
บัตรต้องรับกลาง
เป็นยังไง
tower. Your team has destroyed a tower.
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน บุกทะลวง
นี่จังหวะอันติใส่ตา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เบิร์ดที่อ้าวตายแล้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 ว ดูเลือดดูเลือดดูเลือดเอคิว
วอนหาเรื่องเองนะ
Double kill.
เกือบเกือบเกือบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้างล่างสองแปลว่า ข้างบนโล่ง
Your tower has been destroyed.
แต่กลางกูแตก
An enemy has been defeated.
คืออะไร คืออะไรกลางแตก โอ้โหเราก็ นี่เกินเลือดจะไม่เหลืออยู่แล้ว เนียนได้เนียนไปก่อน offlane หน้าที่ offlane คือความเนียน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนียนอย่างไม่หยุดยั้ง
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ตัดเลือด ผมออกตัดเลือดเสร็จผมอาจจะขึ้นเบลนะ เวลาโดนนาตาย่าเขายัดหน้ายังไงก็เจ็บ ออกเป็นเบลออกเป็นทอย เอาลด cooldown ulti จะได้มาเร็วขึ้น ว่าเราน่าจะได้ลด cooldown จากเจ้า ตัดเลือดอยู่แล้ว 10% เนาะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
จากทอยอีก
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
10% จึบจึบ ตรงกลางเขาก็มันกันเลยว่ะ
An enemy has been defeated.
ตรงกลางเราแตกไปแล้วดิ เราไม่ยอมให้ข้างบนเราแตกหรอก เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไม XQ ไม่ตาย
วอนหาเรื่องเองนะ
XQ มันทะลุเกาะไม่ใช่เหรอ
Legendary.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสร็จใหม่เสร็จใหม่ แต่กลางจริงๆน่าจะขึ้นเอาก็ได้นะเพื่อนๆ
เคลียร์เลนก่อน
ผมว่าผมต้องไปเอากลางแล้วว่ะ ห้อยเบลไว้ก่อนเนาะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อันตี8 วิเลย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เอาตีตัวไม่ได้ด้วย เทล
อยู่ด้วยกันก่อน
ตาเบิร์ด ซีมเทลฟิก โอ้โห โอ้ อะ สวยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
XQ ไปเลย
Legendary.
เอาต่อนะตัวผมยืนได้สบายโอ้โห
Kill.
หาแวบไปเราต้องเอากลาง
Your tower has been destroyed.
โซโล่เขาเอาบนเอาไปเลยต้องยอมแล้วไม่งั้นกลางไม่ได้ที
ข้างบนนี้
Your tower has been destroyed.
ตาเบอร์ซีมแล้ว XQ ไปเลย
skill ultimate
มีโตโร่คนเดียวตอนนี้
Legendary! Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
เอาป้อมเอาป้อมผมเพื่อนผมถอยนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาฟู XQ ไม่ถึง เพื่อนผมโลอ่ะเพื่อนผมโลอ่ะ
Your tower has been destroyed.
แต่ผมมีอันติ
Shut down.
ลุยแล้วนะละลาดใจละสิ
Legendary.
ไม่ได้ละไม่ได้ละตัวผมไม่ได้ละ ฝ่ายนี้ผมเล่นไม่ได้ละ
Ultimate. Double kill.
สวยครับต้องปล่อยเป็นหน้าที่เพื่อนๆไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วเด้อ HP ค่าน้อยแล้ว
An ally has been defeated.
เราได้ตัดเลือดได้เบลแล้ว
Shut down.
ดิวิเชอร์ไหม เดอะดิวิเชอร์
สักวันหนึ่ง
Super creep ถูก
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรง
เพราะว่าไอ้ทาชิ
ส่งออกไปแล้ว
จำกลับมาให้ได้
มันก็ทะลุเกาะอ๋อเดอะดิวิเชอร์มาก็ได้ เดอะดิวิเชอร์ได้ cooldown ด้วย และ damage ด้วย ดาบมีคนบอไม่มี
โจมตี โฮโร่
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือเสร็จฉันละ
อันติใส่ไปตาเบิร์ดสตรีมตาเบิร์ดสตรีมโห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 เยอะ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 
Defeated.
ตาเบิร์ดสตรีมไว้ก่อน
Double kill.
ตาเบิร์ดสตรีม
เชื่อ
Double kill.
โจมตี Abyssal Dragon
ดีกว่าเจ็บเยอะเอ๊ะเดี๋ยวเซฟิตตัวเดียวใช่ไหม เนียนบนไปก่อนเรา รีเลือดรีเลือด
โจมตี
อ่ะเอาก็เอาไม่ลงไม่รีแล้วเอา
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ช่วงนี้อาจจะเห็นผมเล่นวูคองบ่อยนะเพื่อนๆ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กับเจ้าวูคองถ้ามันดาบมันเล่นได้นะ ช่วงนี้รู้สึกอยากเล่นวูคอง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เลือดน่ากินมากอะเราอะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เดี๋ยวดิวิเชอร์ดิวิเชอร์กดเลยกดเลยกดเลยได้แล้วกดเลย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 
เจ๋งแจ๋ว
ตาเบิร์ด
Kill.
ตีม
Triple kill.
สมัครแวนนี่กินอะไรวะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไฟนี้ผม รับจบมากเลยเนี่ย สวยครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับเจ้า Allain Allain ออฟเลนเนาะดาบที่มันมีแต่ตัวหนาๆถึกๆอ่ะ
Victory.
Allain มันละลายหายอยู่แล้วเพื่อนๆก็เลยตอนที่ผมก็เลยหยิบเจ้า Allain มาเล่นเนาะจากที่จะเล่นบูคองเพราะเห็นเขาแบนโอเมนไปแล้วนะ แต่เห็น3ตัวบนปุ๊บลิงพับเสือไปก่อนเอา Allain มาเล่นดีกว่า เอาละครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะ ฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว see you.